กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดีท่านผู้ชมเมื่อสุผู้สุคนจ้าพี่น้องจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลา5:30บ่เฮ้ย ตอนนี้อยู่เฮือนพี่น้องขึ้นมาแต่ห้าน ขายเครื่องแล้วก็พอดีค่ำบ่มีคนแล้วเฮาก็ปิดขึ้นมาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงนี่แหละ เวรกรรมเวรกรรมพี่น้อง ผู้มักตู้มักเครื่องเสียงนี่ก็เอาแท้เอาว่าได้นี่ได้ สิเปลี่ยนเครื่องเสียงอีกแล้ว อุ้ยมีแต่แนวปอกนี่เอียงแล้วอันนี้
มันตายแล้วนี่ มันตายข้างหนึ่งแล้วก็แตกมัน
ตัวนี้มันตายแล้วเพิ่นสิเอามาใส่ใหม่พี่น้องเอ้ย
หมู่แล้วไปยืมหมู่ยืมไป หมู่ยืมไปแหละ มันตาย
ตายแล้วเพิ่นเอามาแทนบัดนี้
บาดนี้ให้เพิ่นซื้อให้ใหม่เพิ่นว่ายังเฮายังบ่มีเงินเพิ่นว่า ก็เลยเพิ่นว่าเอาของข่อยนี่ไปก่อนเพิ่นว่า ก็เลยเอามายกมาเบิดเลยตอนแรกเพิ่นสิมาให้อันหนึ่ง
มันนั่นซ้ำกันบ่
บ่ซื้อมันบ่ซ้ำกัน
ได้เฮ็ดได้บัดนี้บ่ได้
มันสิหนากว่าได้แม่เหล็กนี่ เนี่ยนี่คือแม่เหล็กข่อยมันสองชั้นมัน เออของเขาน่ะ มันหนากว่า ของข่อย
เท่าไรนะคันนั้นซื้อใหม่นะ
มันซื้อใหม่ดอกหนึ่ง 1,600
อันนี้นะดอกหนึ่งบ่หมดหั่นนะ
เออดอกหนึ่ง
เขาห้องดอกหนึ่ง
คู่หนึ่งก็เป็นนี่
สองดอกคู่หนึ่งนะ
สองดอกนั่นต้องเป็น3,200
แต่มันเพน่ะดอกหนึ่ง
พี่ดอกเดียว
คันนั้นไปซื้อเอานะต้องซื้อดอกหนึ่ง
ซื้อดอกหนึ่ง นั่นมันบ่ได้เทมันยังได้อยู่ตัวนั้น ก็เลยคันสิมาเอาดอกหนึ่งมาใส่มันบ่เข้ากันเด้เพราะว่าแม่เหล็กมันบ่คือกันเด้ตัวนี้มันสิหนากว่า
ไผมาวะ
เฒ่า
ผู้เฒ่าเดี๋ยวเฮ็ดอะไรแหละต้องเอาสองอันใส่หมดสอง
เออก็ต้องเอาเลยมาเป็นซองเลยเป็นคู่เลย
แต่มันก็สิบ่เป็นหยังบ่เพราะว่ามัน
บ่เป็นหยัง
เพราะมันนั่นเคยใส่ตัวนั้นแล้วมันมาใส่ตัวนี้อะนะ
บ่เป็นหยัง power ตัวนี้มันใหญ่แล้วมันหักได้เพราะว่าบ่ข่อยเอามานี่ลำโพงมันสิน้อยมันสิแม่เหล็กมันสิน้อยกว่าตัวเก่า
แม่น
ก็เลย
ตัวนั้นก็
ถ้า
มันเป็นหยังเกาะตัวนี้นะหรือว่าเปิดดังโพดบ่หรือว่าอะไร
เขาเปิดดังโพดแล้วมันอัดเบสดังหนักโพดแล้วมันขาดแล้วมันว้อยมันก็ขาด ลำโพงก็ขาดนี่ อัดแห้งโพด
เออมันแตกได้เนาะนะแม่นบ่
มันแตก
นี่มันแตกบ่
เขาอัดแห้งโพด
เออมันแตกบ่นี่พี่น้องเอ้ย
เปิดเพลงธรรมดามาอยู่แล้ว
แตกก็เลยได้ใส่ตัวใหม่ ตู้แตกเว้ย
โอ้เปิดแห้ง
เอาอันตัวใหม่มาใส่ตู้แตกเขาเจ้ายืมไปบ่แม่นเปิดเองดอก
เขาเจ้ายืมไปหมูยืมไป
หมู่ยืมไปแล้วมันแตก
แล้วมาเปลี่ยน
ก็เลยหามตู้เขาเจ้ามาเลย สิมาเปลี่ยนใส่เออ เปิดแห้งแล้วมันอยากแตกบางเทื่อผัดเนาะปั๊บอันบ่อันนั้นแน่หั้นนะ
มันก็กระທົบมันแฮง
แต่ว่าไผก็บ่อยากให้เป็นแหละเนาะ เฮ็ดแนวใด มันเป็นไปแล้วก็จำเป็นต้องได้เอาโตนี้ไปใส่ เพราะว่าเพิ่นก็อยากฟังหั้นแหละเนาะ เว้าพื้นเนาะ เฮาคันมีตู้ก็อยากฟัง ไผก็จำเป็น
แม่นแล้ว เฮาก็อยากฟังเนาะ เฮาก็ คือนี่แล้วเฮามีตู้แบบเงียบๆ คือบ่ได้ฟัง มันก็สิเป็นได
คันสิให้เพิ่นเอาเงินให้โตนี้ เพิ่นก็ว่าบ่มี แล้วก็อย่า มีแต่เอาโตนี้มาใส่ ก็เว้าพื้นเนาะ เว้าพื้นมันก็
ยามเพิ่นนั่นแหละ คันเพิ่นอยากได้เพิ่น
ก็มาม้างเอา
มาม้างเอา แล้วก็เอาอันโตนี้มาแทนเนาะ ซื้อโตนี้มาแทนหั้นแหละเนาะ ก็บ่ได้ว่าอยากได้ดอก แต่ความเป็นผู้ใหญ่เนาะ ก็คือมันก็ต้องบ่อยากเสียฮักแค่เสียแพงกันแหละเนาะ ก็ต้องเอาโตมาแทน มันจั่ง
ก็อย่า เอาอันโตนี้ใส่ก็ได้ บ่เป็นหยังดอก
มีแต่เฮาเอาโตนี้ใส่
มันก็มันเรื่องเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอกส่ำนี้เนาะ เรื่องเล็กน้อยก็มีแต่เอาโตนั้นมาใส่ ถ้าเพิ่นนั่นสิซื้อให้มื้อใดก็เอาอันโตนั้นออกให้เพิ่น แล้วก็แล้ว หมู่คู่กัน ก็เว้ากันบ่ยากดอก ส่ำเรื่องตู้ซื่อๆเนาะ บ่แม่นสิเรื่องใหญ่โต บ่แม่นสิเรื่องคอขาดบาดตาย ส่ำเรื่องส่ำตู้เนาะ บ่าวนนท์สิเข้ามาบ่
โตนี้ก็อันนี้ได้นะ บ่เห็น เปิดแฮงอันนี้ว่ะ คือเปิดแฮง แฮงอันนี้ โตนี้ก็จนอันนั้น
จนออก
เออ โตนี้จนหลุด อันนี้นะ เนี่ย ตรงนี้น็อตใหม่นี่ ตัวจับลำโพง
โตนี้ก็หลุดเพิ่นว่า
หลุดทางใน
โอ้ บางเทื่อก็สิบ่แม่นผู้เดียวจับ ก็สิหลายมือเนาะ และบางคนเขาผัดปรับอันบ่เป็นหั้นนะ
เพราะว่าคนยืมตู้ไปน่ะ มันเป็นอยู่แล้ว
แต่
เพราะว่ามันเป็นเรื่องเครื่องเสียงอยู่แล้ว แต่
ผู้บ่เป็นเนาะ
ผู้บ่เป็นน่ะ อาจสิหมู่นำกันน่ะ แก๊งเดียวกันน่ะ สิเปิดนี่ แล้วก็เลย มันก็เลยอันนั้น มันก็เลยปรับ คันอันเจ้าคนที่ยืมตู้ไปนี่นะ ข้อยมั่นใจดอก มันบ่เป็นหยัง คันมันปรับเองน่ะ เพราะว่ามันเป็น
เพราะที่ผ่านมาก็บ่เคยเป็นหยังเนาะ
เพราะว่าเรื่องเครื่องเสียงมันเก่ง
แบบเฮาไปเอาเฮือนหมู่มันก็หลายผู้หลายคนเนาะ ก็ยามเมายามหยังก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ก็บ่ติไผ มันเป็นมาแล้ว แล้วก็แก้ไขกันอันนี้แหละ เฮ็ดแนวใดซะ เวรกรรมล้วนๆ
มีแต่คนถามซื้อเมือบ้านนาโมง
ขายได้ไหม
มาแล้ว เฮ็ดเป็นแนวนี้ไผสิซื้อบาดนี้ บ่ซื้อแล้ว มันเท่เนาะ
อันเพิ่นน่ะ ก็สิว่าน่ะ เพิ่นน่ะกำลังสิขายเนาะ สิขายออกให้เขาเจ้า และพอเพิ่นน่ะอยากได้ตู้ใหญ่กว่านี้ แล้วบัดนี้ แล้วมันผัดมาเพบัดนี้นะ มาเพแล้วก็สิบ่ได้ขายแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
แล้วก็สิถ้าได้อันใหม่พู้นแหละ บัดนี้จึงอันสิขายออก เพราะอยาก
ไก่เฮ็ดไอ้เบิดรวมเบ็ดเสร็จนะพี่น้อง เท่านั้นแหละนี่นะ สีเท่าลงซ้ำเฮ็ดดิบๆเลยนี่ รวมค่าซ่างค่าหยังประมาณ 15,000 พี่น้อง บ่ต่ำ 15,000 ประมาณนี้แหละ
ແນວນີ້ແຫຼະ ເຂົາວ່າບໍ່ແນວໜຶ່ງກໍແນວໜຶ່ງ.
15,000 16,000 ປະມານນີ້ແຫຼະ ບໍ່ເກີນນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ທີ່ຈິງນະ ຄວາມຈິງມັນກໍຊິບໍ່ແພງປານນັ້ນ ກໍບໍ່ຮູ້ ຫຼືວ່າຖືກປານນັ້ນ ກໍໄກ່ກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ສຳລັບໄກ່ໃຫ້ເພິ່ນສ່ຳນີ້ເນາະ ລວມຄ່າສ້າງຄ່າຊື້.
ຄັນເຮົາໄປຈ້າງເຮັດແບບຈ້າງອັນຜູ້ອື່ນຫັ້ນນະ ວ່າ ອັນເຮັດຕູ້ແບບນີ້ໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ກະຊິລື່ນຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າເຂົາເຈົ້າກໍຕ້ອງເອົາຄ່າຊື້ຄ່າຫຍັງເດ້ ເພື່ອເຂົາເຈົ້າຊື້ແລ່ນເຄື່ອງແລ່ນຂອງເນາະ ກະຊິ
ອັນນີ້ໄມ້ໄກ່ໄປຊື້ເອງ ໄມ້ນີ້ໄປຊື້ກັບໝູ່ເນາະ ເພາະວ່າໝູ່ມັນຂັບລົດສອງແຖວຢູ່ສະຫວັນພີ່ນ້ອງ.
ໄປຊື້ເອງທຸກຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະເປັກຄອນກໍຊື້ເບິດ ສາຍນີ້ກໍຊື້ເອງເບິດ ສາຍໄຟນີ້ ໄດ້ຍາວສ່ຳໃດ ໄກ່ກໍຕ້ອງການສ່ຳນີ້ເນາະ ກໍເລີຍເອົາສ່ຳນີ້.
ໄດ້ຊື້ເລີຍລູກ ເທົ່າໃດແລ້ວໄລ່ນະ?
ສະຫຼະອີ ຊາວອີ
ຊາວເທົ່າໃດ?
ສະຫຼະອີ ຊາວອີ
24
24
ປ້າ ເຫຼືອ 2000 ກີບ ໄປຊື້ອີຫຍັງເຫຼືອ 2000 ກີບ?
ໄດ້ຊື້ 6000 ເຫຼືອ 4000.
ອັນນີ້ເທົ່າໃດ?
10.
10 ແລ້ວມາ ມາ ໄລ່ມາກ່ອນ ໄລ່ມາກ່ອນ ຢ່າເພິ່ງ.
2000.
10 ອັນນີ້ເທົ່າໃດນີ້?
ສອງ.
12 ອັນນີ້ໄດ້ສອງ.
ສາມ.
ສອງ 13 14 15 16 17 18 19.
ເຫັນໄດ້ ເຫັນກ້ອງນະ.
ກໍຕ້ອງເຫຼືອ 5000. ເອີ ອີຮ້ອຍນຳບໍ່? ເອີ
ສະບາຍດີ.
ອັນນີ້ເອົາໄວ້ຊະນີ້.
ຂອບໃຈ.
ເອົາໄປໄວ້ຢູ່ບ່ອນຊັກເຄື່ອງ ໄວ້ກະຕ່າໃຫ້ແມ່ ອີແມ່ຊິຊັກເຄື່ອງຕັ້ງໜ່ອຍ. สามีฉันคนรักตู้ และตู้ต้องมาเป็นแบบนี้ หนักใจจริงๆ เวรกรรมล้วนๆ ຄົນແຮງຈ່ອຍເນາະ.
ດັງຄືເກົ່າ.
ຮະ?
ດັງເບສຊິບໍ່ໜັກຂອງຂ້ອຍ.
ຄືບໍ່ໄປຊື້ເອົາໃໝ່ຊະ 1000 ກວ່າບາດໜຶ່ງ. ຢືມຂ້ອຍໄປ ຂ້ອຍໃສ່ຢືມໄປ ເທົ່າໃດ? 1600 ໃສ່ຢືມ 2000 ໄປ.
ແຕ່ມັນກໍດັງຢູ່ ມັນຫາກດັງ ມັນເບສຊິບໍ່ໜັກຂອງໂຕເກົ່າຂ້ອຍ.
ບໍ່ ຄືບໍ່ໄປຊື້ເອົາໃໝ່ຊະ ມັນອັນນັ້ນກະ 1600 ໄປ ໃຄກວ່າເຈົ້າຊິໄປໃສ່ແນວນີ້ 1000 ກວ່າບາດໜຶ່ງ ເທົ່າໃດກໍ 1600 ບໍ່?
1600.
ໄປຊື້ເອົາໃໝ່ 1600 ບັດເຂົາມາເອົາກໍຈຶ່ງເອົາເງິນນຳເຂົາໂຕນີ້.
ເສຍດາຍເງິນ.
ເສຍດາຍເງິນອີກເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປະຢັດມັດທະຍັດເພື່ອອະນາຄົດສອງເຮົາ <laughs> ໂອ້ຍ ເພື່ອອະນາຄົດສອງເຮົາ ກິນແກບແລ້ວ.
ໄດ້ຢູ່ດອກ
ມັນໄດ້ຢູ່ດອກ. ເອີ ປອບໃຈຕົວເອງ ໄມ່ຮູ້ວ່າເມື່ອໄຫຼ່ ຜີບ້າປອບໃຈຕົວເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົນຫຼໍ່ 2022.
ວ່າມັນເປັນໄຟ ມັນເຄື່ອງໄຟ.
ເປັນຕາຊັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນອີ່ຕົນຕູ້ເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເວນກຳລ້ວນໆ.
ไม่มีอะไรนอกเหนือกว่านั้น ออโต้ก็บ่สบายพี่น้องเอ้ย ไข้ ย่าโทรมา อุกใจเด้พี่น้องเอ้ย ลูกก็บ่สบายอีก
ฮัลโหล ลูกเอ้ย เป็นไงลูก ฮะ โดย แพงล่ะ ยังลูกฮะ
ลงไปเอาติเฮ้ย ไป
โอ้ แพง แพง ลูก แพง แพง
ไป ลงไปเอามาหาหมอปะ ไปโฮงหมอปะ ไป ปะ ให้พาดเฮ็ดกินถ่าปะ
โอ้ เอาขึ้นมาบ่
เอา ย่านเจ็บท้องเจ็บไส้เด้ซ่า หรือว่าพาไปโฮงหมอใกล้ๆ หาไป ไปนะ ไป พาลูกไป ไป เป็นห่วงลูกเด้ ไป มาเบิ่งก่อนนะ ไป
เออ สิแล่นมาหาแล้วซะแม่ เอาสิแล่นมาหาแล้วซะ หาแล่นมาหาอยู่บ่ เออ ลูกเอ้ย เป็นไงลูก เป็นไงลูกเอ้ย
น้องเอ้ย ต้นลูกเด้
มีหยังลูก
แม่ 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 บ่แม่นยึงท้องบ่ เจ้าลองตบท้องมึงดู เฮาว่ายึงท้องบ่จักนะ
เอ้ย ยังลูก โอ้ยเนาะลูกอะ เกิดมาก็บ่ได้อยู่นำพ่อนำแม่ลูกเนาะ อีต้นจะเด้
ลูกเนาะ เปียกมันหยอดน้ำตาลูกกู คนตาจะเปียก
โอ้ แพงมึงล่ะ โอ้ย ท้าวตาฮิปเอ้ย พ่อคิดฮอดเจ้าเด้อ พ่อฮักเจ้าเด้อลูกเด้อ
แนมอยู่
ตั้งเจ้าเด้อลูกเด้อ โดย บักหล่าเป็นหยังลูกฮะ อย่าแอบลูกเด้อ เพิ่นฮู้ของพ่อเด้อ แล้วจักหน่อยพ่อก็เมือหาแล้ว พ่อมาหาเงิน พ่อกับแม่หาเงินลูกเอ้ย
นางว่า เป็นนำเอื้อยเว้าบ่จ๊ะ
อันนี้ก็แม่
เจ้าว่าเป็นนำเอื้อยเว้าน่ะบ่จัก ให้เอาแก้ผ้าผูกแขนมากับมือเบิดมื้อ
พ่อมันหาแล้วเว้า
เต็มพุ่นแหละ กินนอนไหม แม่ละว่าคันอยากให้แก้ผ้าผูกแขนก็ซื้อผ้าผูกแขนสีเหลืองๆ มาให้บักหำ
อ๋อ ได้คำบ่ลูกบ่ ได้คำบ่ลูก
แขนสีเหลืองโลดเนาะลูกเนาะ
อ๋อ
บักหำสิเอาผ้าผูกแขนสีเหลืองบ่ลูกบ่ บ่ถามบ่ หรือสิเอาสีขาวลูก
แนมจะงอกอยู่
เอาคำแหละลูกเนาะ เดี๋ยวพ่อสิโฮมเงินซื้อคำให้เด้อลูกเด้อ พ่อสิโฮมเงินซื้อคำให้เด้อลูกเด้อ
อยากได้คำบ่จัก
เอ้ย ลูกข่อยอยากได้หยังลูก อยากได้ผ้าผูกแขนสีเหลือง ผ้าผูกแขนตัวนี้ก็เอาออกบ่ลูก ว่าคันสีเหลืองมานี่เนาะ เนาะ โอ้ย ลูกกูก็อยากได้สีเหลืองเอิ่มตึม เอิ่มตึม เอิ่มตึม
นี่ดาวอึ่งเอ้ย ใส่ชุดกีฬาอีก นักเตะบานบ่อุดบ่ตุ้ยปานนี้นะ โอ้ นักเตะบานนะ <laughs> นักเตะบานบ่ตุ้ยปานนี้นะลูกเอ้ย
เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้ขอลาก่อนพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าพี่น้อง สบายดี